กรรมการซักไปหัวนะกรรมการซักไปหัวนะกรรมการซักไปหัวนะ กรรมการซักไปหัวนะแดงต่อนะแดงต่อนะ ตัวแดงไม่ไปดำชนะนี้นะคุณน่าจะเป็นนะ ไม่ต่อว่าดีนะไม่ต่อว่าดีนะเอาหัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะหัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะ หัวต่อหัวเราก็ได้เสียทุกคนนี่เลยนะ เราแจ้งนี่กันนะพี่เด่น หัวต่อหัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะหัวต่อหัวต่อก็ได้ทุกกรณีนะ สองไม้นะสองไม้นะ แดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะแดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะ แดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะแดงต่อใจกึ่งเจ็ดร่องนะ ประเภทชนเย็นๆเลยเลยกันนังกูนะประเภทชนเย็นๆเลยเลยกันนังกูนะตัวแดงตัวต่อกับแดงงามเพชรนำชัยหรือว่าคุณจังนะครับของในอาบานาพุทธนะครับตัวดำตัวร่องชื่อว่านินสุดหลักยอดกระตันยูมาริโอของโกยาวไก่คนของกาหอมนะครับ ว่าไม่จนกันนะว่าไม่จนกันนะต่อว่าต่อก็ได้เสียเลยนะกูเอกไปได้สุดกับครับกูเอกไปได้สุดนะ
แทงเลยแทงเลย เอาแทงเลย น้องแก่แทงเลย แทงเลย แทงเลย อะไรไม่ต้องกลัว อย่าไปอย่าไป ไม่ต้องกลัวแทงเลย
แทงเลย
แทงเลย
แทงอีก
แทงเลย
แทงเลยเอา
แทงเลยนี่มันจะโจ้เว้ย
เอาเร็วเร็ว
เลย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 
เอาเร็วเร็วเร็วเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่จนที่น้องเบา
เบาอย่าเย็น
เดี๋ยวมันจะคนน้องเบา
เอาอีกฟังนู้นมาฟังนี้อะไร
แทงไปเลยไม่ต้องกลัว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  แทงเลยแทงเลย
เต็มเลย ไม่ยังได้แต่ตามเลย เต็มเลย
ลงมาช่วยแทงไปเร็วลงมาช่วยแทงเร็ว
ได้ไหมอ่ะ
กวนแล้ว
อย่าลงไปอย่าลงไป ตามเลยอย่าลงไปเลย
เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปิดไฟเลี้ยวก่อน
แทงเลยแทงเลย
จะโดนอะไรเนี่ยเต็มเลยนี่
ข้าวจับเบิร์
โดนอะไรเต็มเลย หนาวแล้ว
อะไรนะ
อย่าต้อยในเราแน่
ไม่กูนะไม่กูนะเต้งอะแดงเต้งแต่เต้งอะลูกเต้งเต้ง พอเข้าใจไอ้นี่พอเข้าใจไอ้นี่ว่ะ
อย่าต้อยลูกอย่าต้อย
เจ็ดครึ่งร่องครับเจ็ดครึ่งร่อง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  มันเจ็ดครึ่งร่องครับเจ็ดครึ่งร่อง ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะประเภทจนเย็นๆเลยทั้งกูนะ8 ร่อง8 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 ร่อง
ทำได้ลูกทำได้ ไอ้แดงทำได้แดง แต่ปัดน้ำก็ได้ เต็มเลย
เอลไมสมาชิกเอฟซี เอฟซีกองเชียร์ตัวแดงนะไอ้แต้งอย่างเดียวเลยนู้ ไอ้แต้งอย่างเดียวเลย แต้งไปเลยแต้งว่า
แต่โมงทีเดียวคน จะได้แต่คน ได้เว้ย
เซียนเชียร์ตัวแดงนะเซียนเชียร์ตัวแดง
แต้งมันได้แต้งมันได้ยินเลย
ไอ้เซียนเชียร์ตัวแดงจังนะ แต้งแต้ง แต้งแล้ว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  แดงต่อเจ็ดแดงเอาเจ็ดแดงเอาเจ็ดแดงเอาเจ็ด เจ็ดตอกร่องนะเจ็ดตอกร่องนะเจ็ดตอกร่องกรรมการเป่าร่องไม้นะกรรมการเป่าร่องไม้นะ ซ่องไม้นะซ่องไม้นะซ่องไม้นะ แดงตัวเจ็ดลูกครึ่งร่องนะแดงตัวเจ็ดลูกครึ่งร่องนะ ตัวดำชนะนี้ทุกคนนะดำชนะนี้ทุกคนตัวแดงเป็นหัวไม้นะ กูเอกไปได้ทุนนะกูเอกไปได้ทุนนะ มาบางวัวที่ดิมา แดงแจ้งแจ้งแล้ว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 หมูแล้ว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 แดงแจ้งแล้วแดงตกแดงตก ดำแจ้งมังดำแจ้งมัง หกลอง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  หกลอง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  ตัวแดงจิ้มเจ็บเจ็บหน้าแดงจิ้มเจ็บเจ็บหน้า เอ้ยดำไม่เดินเฮ้ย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 
เร็วเร็วเร็ว เร็วดำจะเดินแล้ว
ต้องไม้นะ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  พอรังเองนี่จังหวะพอรังเองนี่จังหวะ แดงต่อกึ่งอาร่องแดงต่อกึ่งอาร่อง
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดำเดิน5 ต่อ 5 ต่อดำมาเลยดำไม่เอาดำเดิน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  ดำมีวิ่งเล็ดจังหวะดู แดงต่อสองเบอร์มันอารองแดงต่อสองเบอร์มันอารองแดงต่อสองเบอร์มันอารอง
ไอ้แดงอย่ากี้อย่ากี้อย่ากี้
แดงกี้มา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  แดงต่อสองเบอร์มันอารองแดงต่อสองเบอร์มันอารอง แดงต่อสองเบอร์มันอารองครับแดงต่อสองเบอร์มันอารองดำเดินนะดำไม่เดินนะ เอ้ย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 ดำไม่เดินนะดำไม่เดินนะ อ่ะดำเวียนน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 ะ ดำเวียนดำเวียนดำเวียนนะมิเออแดงต่อแดงต่อแดงต่อ แดงได้มาเดียวได้มาเดียวได้มาเดียวเลยบ้าเออ ได้มาเดียวเลยดำเออเออแจ้งเอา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  เออน่าแล้วเออ แดงได้มาเดียวครับแดงได้มาเดียวครับ แดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอย
อย่าไปเกียดมัน
แดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอยแดงต่อไปรอย สมาชิกได้ยินเสียงไม้ครับ <laughs> คน FC เชียร์ตัวแดงนะ FC เชียร์ตัวแดงนะมิงนะเอาต่อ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 อัดไปอัดไปต่อว่าไม่ต่อว่าไม่น้ำแตงเฮ้ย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 พลิกเอาไม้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  ต้องลองเลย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  พลิกเอาไม้นะมิงเออพลิกเอาไม้แดงแป้งแดง เฮ้ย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 เป็นเบอร์ลาวเป็นเบอร์ลาว
เฮ้ยดำกับเบอร์ลาว
ตำตาวาเว่เนี่ยตำตาวาเว่แล้ว แดงต่อต้องเบอร์มันอาดองแดงต่อต้องเบอร์มันอาดอง
ยืนตัวแกล้งอยู่แล้วนะมาจิก
แดงต่อต้องเบอร์มันอาดองครับแดงต่อต้องเบอร์มันอาดอง ไม่จนนะมิงเออไม่จนอย่างนี้ไม่จนอย่างนี้ กรรมการมาต้องมานะกรรมการมาต้องมานะ ตัวแดง ตัวแดงมันจะต่อนะ ว่าเว่ยังนะมิงเออกูนี่ว่าเว่ยังว่าเว่ยังนะ มันไม่จนกันทางกูนะมิงครับ แต่ว่ากองเชียร์เชียร์ตัวแดงจังเชียร์มันก็กองเชียร์ กองเชียร์ตัวแดงนี่เชียร์จังเชียร์เลยนะมิงเออ เออแจ้งไปเลยแจ้งไปแจ้งไปเลย เบอร์ <laughs> แจ้งเราแจ้งเราแจ้งเราอะไรแจ้ง เฮ้ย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  ตัวดำตั้งจนไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังเฮ้ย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 ไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งมังไอ้ดำแจ้งไอ้แดงแจ้งไอ้แดงเกมไหม จนแล้ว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  ตามลองเลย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  แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ตัวแกล้งมันแล้วนะมาจิกตัวแกล้งมันแล้ว
ไอ้ดำแจ้งไหม
บ้ารักโลกอย่าตัวแกล้ง
ไอ้ดำตั้งโซ่เลยไอ้ดำตั้งโซ่เลยมั้งเออไอ้ดำโต้ดำไอ้แดงเข้ากว้างไอ้แดงเข้ากว้างไอ้ยกไอ้แดงยกไอ้แดงยก เซ่ลองเลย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  ตัวดำตั้งโซ่แล้วตัวดำตั้งโซ่แล้วมันชนแล้วนะชนแล้วนะ8 นาทีพันนะ8 นาทีพันนะ8 นาทีพัน เอ้ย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 ไอ้ดำยกนี่ดำยกนี่ดำยกนี่ไอ้ดำแทงไอ้แดงไป
ไอ้ดำหวดไป
แทงไปแทงไป
ลงอ่ะเอาแทงกลับลงเลย
แทงเลยแทงเลย ไอ้แดงแทงไอ้แดงแทงไอ้แดงยกมา ไอ้แดงยกมาไอ้แดงยกมาไอ้แดงยกมา อารองอารองอารอง ไอ้ดำกว้างไอ้ดำกว้างดำกว้างดำกาดำก้มหัวตรงหัวตรง พลิกไม่พลิกไอ้ไม่เออไอ้ดำแทง ไอ้ดำแดงเราแดงไอ้ดำแดงเรา ฮะ6 ต่อคือร่อง6 ต่อคือร่อง6 ต่อคือร่อง ไอ้แดงกว้างไอ้จุก วัวตรงหน้าไอ้แดงไปไอ้แดงก้มมาแดงก้มมา ไอ้แดงกาไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก9 นาทีพันนะ9 นาทีพันนะดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้แดงจุกไปแดงจุกไปไอ้แดงจกไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก ไอ้ดำบ่าวัวรุ่งไว้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ จนแล้วนะจนแล้วนะว่าคนนี้จนแล้วนะไอ้ดำกว้านไอ้ดำกว้านไอ้ดำกว้านไอ้แดงกว้างไอ้แดงกอดไอ้แดงกอดไอ้แดงกอด6 รอง6 รองไอ้ดำไอ้ดำไอ้แดงจิ้มเรา ไอ้ดำนุ่นไปดำนุ่นไป ตามก้มไอ้เตยไอ้เตย แดงจุกนะจนแล้วนะจนแล้วนะมันแล้วนะ ไอ้ดำไม่เก้แล้ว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 7 รองเลย7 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 รองเลย ดำโก้มาดำจุกไอ้แดงกว้างไอ้แดงจ้อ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  โยมาโยดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ตัวดำไม่เก้แล้วตัวดำไม่เก้แล้วดำไม่เก้ ไอ้ดำไม่ขึ้นแล้วดำไม่ขึ้นแล้ว ไอ้แดงจนเป็นนะไม่ลือนะแดงไม่ลือแดงไม่ลือแดงไม่ลือนะ ไอ้ดำไม่ขึ้นไม่ห่อเออนะอะไรเนี่ย ไอ้ดำไม่กว้านดำกว้านไอ้แดงกว้างอะไรจ้อไอ้ดำเรื่องแล้วมาเรียกว่าเรียกว่าหัวตรงหัวตรงใครแทงใครใครแทงใครไอ้แดงแทงไอ้ดำมันไปไอ้ดำมันไปแดงกว้างแดงก้อนแดงยกแดงยกแดงยกไอ้ดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้ ไอ้ดำแทงไว้ดำแทงไว้ ไอ้แดงจ้อนไอ้แดงจ้อนไอ้แดงจ้อนเฮ้ยเฮ้ยแดงขึ้นแล้วแดงขึ้นแล้วแดงขึ้นแล้ว ตัวแดง ไอ้ดำไม่กว้านไอ้ดำแทงไปเฮ้ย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  ตัวแดงไม่ลื้อตัวแดงไม่ลื้อตัวแดงไม่ลื้อแต่ไม่ ไอ้แดงปั๊มมาจากก้าแต่ไม่ ไอ้แดงปั๊มไม่ควานเฮ้ยหัวตรงอ่ะหัวตรง ไอ้แดงแจ้ง เฮ้ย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  ไอ้ดำแทงมา แดงว่าเบลอ ลอยลอยลอยกูนี่มัน ไอ้ดำอัดไปดำก้มดำจกดำจกดำจก ไอ้ดำเจ้าวูดำเจ้าวูดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูติดแล้วโยมาโยโยมาโยโยมาโย โยมาโยไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวูไอ้ดำเจ้าวู เบอร์ดำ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  ดำเจ้าวูแดงจี้แดงจี้แดงจี้ไอ้แดงกวนไอ้แดงกวนหัวตรงเรา โอ้ยมันกูนี่มันแล้วมันแล้วจนแล้วจนแล้ว ไอ้แดงจี้รอบต้องนะ จนดีจังนะวัวกูนี่
ไอ้ดำแตกขึ้นไปบนเรามันไม่รอดหรอก ไอ้แดงจุกมา ไอ้แดงจุกมา
ดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่องไอ้ดำแทง ไอ้ดำแทงไอ้แดงที่มาแดงกว้างดำกาบดำก้มไอ้แดงลูกมาตรงจนลอยเลยมีกูนี่นะ ไอ้ดำเต็มเต็มไม่ตกเต็มไม่ตกไอ้แดงเต็มมั่งไอ้ดำไอ้แดงกว้างไอ้ดำยกไอ้ดำยกไอ้ดำยก ไอ้แดงต้นไปแดงต้นไปต่อได้ไม่ได้ต่อได้ไม่ได้ไอ้แดงยกดำยกแดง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 ยก แดงยกแดงยกแดงยกแดงจนไปโอ้ยดำขึ้นบนแล้วดำขึ้นบนแล้ว ลอยแล้วกูนี่ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วไปต่อจะล่องไปต่อจะล่อง ดำต่อไปจะล่องดำต่อไปจะล่อง12 นาทีพันนะ12 นาทีพันนะ12 นาทีพันนะ ลากาอยู่ดำนะลากาอยู่ดำนะดำกว้านดำกว้าน ไอ้แดงกวานแล้วไปแดงต่อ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 ไม่ไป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 ป้าวัวป้าตัวนี้ดำนี้ป้าวัวป้าตัวนี้ ไม่ไปมันเลยมันประจักษ์ โอ้มันเลยแล้วว่ามาจนวัวที่นะแล้วว่ามาจนวัวที่นะ เบอร์ดำไปรองเบอร์ดำไปรองตัวแดงจนเป็นมันไม่หยอกมันไม่ลื้อนะมันไม่เหลือเสียกำลังเลยนะตัวแดงนี่นะ เอาลื้อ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 ไอ้ดำแตกไปดำแตกไปดำแตกไป ตัวแดงจนเป็นไม่ลื้อเลยนะไม่ลื้อเลยนะไอ้ดำเวียงไปดำเวียงไปแดงจกไปแดงจกแดงจกไอ้ดำอีกจ้องอีกวานนะตัวดำจ้องอีกวานนะมิก
ไอ้ดำแตกไปบนเรือดำแตกไปบนเรือของแดงนะมาจิกว่าเดี๋ยวนี้ดูเลือดทุกคน เนี่ยเลยเดี๋ยวปั้นกันนี่เดี๋ยวนี้
กูนี่เอกพิเศษสุดนะดำต่อนะดำต่อนะดำต่อนะตัวดำตัวต่อนิ่นสุดหลักยอกกันอยู่มาริโอเลยมิกอาตัวแดงตัวร่องแดงงามเป็นน้ำใจคุณจังนะ
ติดตุกตั้งเนี่ยดำนี่ดำมาจิก
ก้าวร่องก้าวร่องเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำ เบอร์ดำนะเบอร์ดำนะเบอร์ดำนะ
แตกแดงแตก
ดำดำจอนแดงจอนแดงจอนไปตัวแดงตัดก้านะตัวแดงตัดก้านะตัวแดงจอนถึงก้าเลยนะตัวแดงจุกถึงก้าเลยนะ เบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า เก้าต่อไปรองนะเก้าต่อไปรองนะเก้าต่อไปรอง14 นาทีพันนะ14 นาทีพันนะ14 นาทีพันนะ ตัวแดงป้าอยู่บนเพนะไอ้แดงจุกไอ้แดงไปไอ้แดงตามแดงไอ้แดงแทงเข้าไปแดงจุกลาวแดงจุกลาว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก ตัวดึงกันจนอยู่ตัวแดงจนหัวหลังดีนะส่วนดำจนอยู่บนนะนัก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 แดงนักแดงนักแดงนักไอ้ดำกว้านดำกว้านหัวตรงหัวตรงไอ้ดำแดง เฮ้ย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 ไอ้ดำแดงไป ไอ้ดำแดงไอ้ดำแดง แดงต้อยแดงต้อยแดงต้อย ไอ้แดงกว้างไอ้เจ้าไอ้เจ้าเฮ้ยวัวตรงเรา วัวตรงกระดำแตง
ไอ้ดำวับเลย ไอ้ดำเลียดย้อนไป ไอ้แดงวับเลย
ไอ้แดงคนแตงเรา
สั่งแล้วไอ้ดำ
แตงเราแตงเราวัวตรงกระดำแตงนะวัวตรงไอ้แดงแตงมาครับไอ้แดงจุกตัวดำแกล้งก็ไอ้เลยตัวดำแกล้งก็ไอ้เลยนะไอ้แดงจอนไปแดงจอนไปแดงจอนไป
ไอ้ดำมันโยนบนดอกดู
ตัวแดงแตกขึ้นบนนอกปีเอ้ยตัวดำนี่แตกบนนอกปีนะนักนะแดงนักนะแต่อยู่บนนี้แดงนักนะตัวแดงไม่ลื้อเลยตัวแดงไม่ลื้อเลยนะ
มาเยอะไอ้ดำมันอีโดดเก้ดังอยู่ จุกมาแดงจุกมา
เอาจุกไปจุกไปจุกไปเท่ามาเท่ามาไม่ไปเอาอย่าไอ้ดำแตกไอ้แดงแตกติดนะ ไอ้แดงจุกไปแดงจุกไปเบอร์แดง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 
ตัวแดงแตกติดนอก
เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
ตัวแดงแตกติดนอกนะ
ตัวแดงแตกติดนอกนะตัวแดงแตกติดนอกนะ แหลกแทงกันคนละที่นะ
แตกคู่แดงแตกนอก
ตัวดำแตงหูตัวแดงแตงนอกเลยตัวดำแตงหูตัวแดงแตงนอก
ไอ้แดงแตงนอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอกยอกยอกไอ้ดำแตง
ไอ้แดงความเลย
ตัวดำเดียวไปหน้ามานั่งอยู่มั่งนะตัวดำเดียวไปหน้ามานั่งอยู่มั่งนะ ตัวแดงตั้งเข้าทีนะล่อไอ้ตัวแดงตั้งเข้าได้ดำแตง
ตัวดำ
ไอ้แดงจุกเอาไอ้แดงจุก ตัวดำแกล้งก็ไอ้เลยตัวแดงแกล้งก็ไอ้เลยไอ้แดงบลักไอ้แดงไปไอ้แดงวิทย์ไปไอ้ดำแตง อยู่ไม่อยู่ แดงว่าเบลอครับแดงว่าเบลอ ไอ้ดำแตง
ไอ้ดำเกี้ย
แล้วว่ามีไปลังตังกูนะแล้วว่ามีไปลังตังกูนะ ไอ้ดำไอ้ไปแดงกว้างแดงยก ไอ้ดำก้มมาหัวตรงนะหัวตรงนะ ไอ้ดำแตงลาวดำแตงลาว
ไอ้มีไปลั่งตะโกนะมีไปลั่งตะโกนะ
17 นาทีบ้านนะ17 นาทีบ้านไอ้แดงยกครับไอ้แดงยกไอ้ดำแกล้งกลางไว้ให้เลยครับ
วัดกันดูเดือด
ดำแกงก็ไว้ดำทิ่มไว้ดำปิ้งไว้ ตัวแดงป้ามาย่างไปตักก้านะ ตัวแดงป้ามาย่างไปตักก้านะ
ไอ้ดำมันเนี่ยตีเยียบัวอยู่ดำมายิง
ตัวดำนี่ ขึ้นมาอยู่บนนอกปีนะตัวดำนี่นะ
ไอ้ดำนี่มันเนี่ย
โอบตังโกโอบตังโกได้ไหมก็โอบตังโกโอบตังโกโอบตังโก
แทงเลยยังแดงเลย
เลวว่านวลนวลกันตังโกเลยนะเลว่าวัวที่ไม่จนนะเลว่าวัวที่ไม่จนนะพ่อตังจนนะวันอะไรไหมมันไปเจ้าขาเลยผมบอกไว้ ตัวแดงนั่นชื่อว่ากุ้นจังนะครับแดงงามเพชรนำชัยกับจากบ้านน้ำพุทธนะครับตัวดำนะครับ มาริโอกับนินสุดหลักยอดกระตันยูจากไก่โคของกาหอมนะ ไอ้แดงจอนอยู่ล่างนะตัวดำปิ้งอยู่บน
อยากให้เวลนะ
เอาเบียร์ระบายจะมาได้เลย
ยอดแดงเจียก็เร็ว
ไปโดนอะไรก็ไม่
ไอ้ดำแตงลาวดำแตงลาวไอ้แดงแตงเราไป
แตงแล้วดำมายิงแตงแล้ว
แตงแล้วแตงแล้วดำมากว้างดำก้อนดำก้อนดำก้อนดำมาก้อนดำก้อนไอ้ดำก้มดำก้มแดงไม่ลือแดงไม่ลือลุกมาว่าตรงไอ้ดำแดงไอ้ดำก้มเฮ้ยอย่าหัวเรือนะดำหน้า เจ็ดล่องเจ็ดล่องเจ็ดล่องเลยเจ็ดล่องเลย แดงต่อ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 ได้มิก ที่หน้านอกก็ดำได้ไปหนึ่งลูกนะหน้านอกก็ดำได้แพ้ไปแล้วนะ
มึงแดงมันมึง
โอ้มันเด็ก กูนี่ได้เป็นไม่ต้องไล่เดิมปั้นเนี่ยนะเดิมปั้นหน่อยแต่จนกันร้อยตัวกูนะมิกนะกวนตานี่นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไล่เรื่อง เบียร์เลยนะงาเส้นทอดหน่อยแต่ว่าจนกันมันตัวกูได้มิก
แดงเลยแดงเลยแดง ยกเลยไปเลยแดงเลยมันเต็มมันเต็มก็ต้องการ
18 นาทีบ้านนะ18 นาทีบ้านนะ18 นาทีบ้านนะ ลากาอยู่แดงนะแดงนะแดงต่อนะแดงงามเป็ดน้ำใจหรือว่าคุณจังนะตัวแดงเป็นหัวไม้นี่มิกตัวดำจะนานีนึงคนนะครับ
การเอง
อะไรจุกอะไรจุกอะไรจุกอะไรก้าวอะไรจุก จุกแต่ล่างดีใช่ไหมเลยมีตัวแดงนี่อะไรยกนะแดงยกนะตัวแดงว่าตัวแดงพยายามไม่ตะก้าตัวดำพยายามทำไม่ควานนะจำไม่ควานอยู่นะตัวแดงพยายามตักอีก <coughs> ตัวแดงพยายามอีตะก้านะดำพยายามแตกดำจุกอะไรจุกวัวตรงอะไรจุกเรา จนว่าล่างดีจังนะพี่ตัวแดงนี่จะจุกซ้ายจุกขวาเลยนะจนมันดังลาดนะเลยนะพี่ตัวแดงนี่
แดงเร็วดี ฟังเสียงบอก
คือว่าจอนตึงก้าเลยนะพี่ตัวแดงนี่จุกตึงก้าเลยนะ
หน้าคอนตา แต่งเต้าไปเลยเออ มาจากไหนแต่งไปเลย แต่งไอ้น้องอยู่ไอ้รุ่งนี่ กว้างเองกว้างเอง
เอาตะก้าเลยแต่ตัวแดงตะก้าเลยพยายามตัวแดงพยายามตะก้านะ
ไม่ได้ ที่บ้านก็ว่ากัน
เออ
หน้าคอนนี่
เวียบไก่เปล่า
เรียกว่าบ้าดิต้องนั่น ว่าเรามาเรียกมันแต่งกันเจ็บเลยนี่ แต่งไงมนูโอ้ยตายแต่งไงโอ้ยตายไปนี่ แต่งไงมนูรับบ้านจบต่อไปนี่
<laughs>
เบี้ยวมาเลยมิ หน้าดำหน้าลอยไม่เปลี่ยน
โอ้ยดำแล้ว
ไม่ต้องเบี้ยวไม่ต้องเบี้ยวหน้าดำ ไปโยจีน่าได้ดำ
เดี๋ยวเอาแดงเอากลางเอ้ยแดงกูเรือดำคม แดงไม่ลือแดงไม่ลือ แดงจุกมาลาว ตัวแดงนี่ชนเป็นอย่างแรกเลย
มันคือได้ดำ
ไม่ลือไม่เสียกำลังเลยตัวแดงนี่นะ ดำแตง เอ้ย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 แดงต่อเจ็ด เอ้ยแดงดำต่อดำต่อดำต่อไม่ไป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  ยังไม่ไปยังไม่ไป ลาการล่องลาการล่องอะไรจุกมังอะไรจุกมังอะไรจุกมัง อดำก้มไปแดงไม่ลือครับหัวตรงครับ แปดต่อแปดต่อแปดต่อมันเลยกูนี่ไอ้ดำแต้งเรา หัวตรงไอ้ดำแต้งนะ
แดงต้นแดงต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงไอ้ดำเต้นมาเรา โอ้ยเจ็บไหม หมายนิบไก่ ไอ้ดำเจียวยอกนะดำเจียวยอกนะไอ้ดำเจียวยอกไอ้ดำเจียวยอกนะผมบอกไว้ก่อนนะไอ้ดำจิ้มลาวดำจิ้มลาว
ไม่รู้เหลืองเลยแดงนี่
แดงต่อ7 ลูกรองนะแดงต่อ7 ลูกรองนะ21 นาทีบ้านนะ21 นาทีบ้านตัวแดงก็ไม่รู้รึกหรือท้าเลยนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะหมื่นร้อยอย่างนี้มัน แตงลาวแตงลาวไอ้ดำแตงลาว ไอ้ดำแตงลาวแดงจุงมาแดงจุงมา เอาแตกไปอยู่บนนกลาวเอ้ยตะก้าแล้วตะก้าแล้วตะก้าแล้ว
ได้ใจจริง
อย่าเดี๋ยวตะก้าก็คือไอ้ดำจะไว้มันยืนตะก้าก็คือนั่นออกก็เวลได้นะ
ไอ้ดำเจ็บแน่มันเลยไอ้ดำไม่โดนนี่ว่า
ยังไม่เจออยู่เลย
ตบมาเฮ้ยมา
ไม่เย็นแล้วไอ้บอย เด็กดาวแล้ว
แทงมันเนี่ยแทงไปเลย ยังก้มแทงมันนี่ก้มมันยัง ก้มมันแทงไปเลย
ไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกไอ้แดงชนไปดำเกี้ไว้นะดำเกี้ไว้นะ ไอ้แดงหัวตรงครับแทงเข้าไปแทงเข้าไป เอ้ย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 แดงเลือกไม่เลิกไอ้ดำแดงเลือกไม่เลิกเอ้ยไอ้แดงจอดลาวแดงจอดลาว เบอร์ดำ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  เบอร์ดำแปดต่อแดงเลิกแดงเลิก7 ต่อ 7 ต่อแดงเลิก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  ดำต่อห้าดำต่อห้าดำต่อห้าห้าต่อสี่ต่อสี่ต่อสี่ต่อแดงเลิกแดงเลิกแดงเลิก เลิกไม่เลิกจ้ำต่อจ้ำต่อจ้ำต่อ ไปเลยที่มันอยู่ มานาเลยมานาเลยมานาเลย ต้องลองเลยเบอร์ดำต้องลองเบอร์ดำต้องลองไอ้แดงจ้อยมาแดงจ้อยมาดำแกงก็มาแล้ว แลกไปลังยาวๆเลยเดี๋ยวนะตั้งนาเลิกเลยนะเอาจ้อยมาแล้วจ้อยมาแล้ว ตัวแดงพุ่งเต็มมาแล้วแดงพุ่งเต็มมาแล้วนะมิก สามลองเลยสามลองเลยสามลองเลย จังว่าอันแล้วว่าแดงต้อยยอมเลยนะมิกนะแต่ว่าอย่างมาหน้าเลยนะมิกตัวแดงนี่นะ พุ่งเต็มเป็นแตกอาโกนะมิกพุ่งเต็มเป็นแตกอาโกแล้ว ดำต่อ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  ดำแดง ไอ้แดงต้อยครับแดงต้อยดาวแดงต้อยดาว เป็นเบอร์แดงเป็นเบอร์ ดำต่อดำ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  เลิกไม่เลิกครับ ไอ้ดำแดง ไอ้ดำทิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้องต่อจ้องต่อไล่ทางแล้วแดงไล่ทางแล้วแดงไล่ทางแล้ว ตัวแดงไล่ทางแล้วมิกตัวแดงไล่ทางแล้ว ลากาไล่ไปดำเลยลากาไล่ไปดำเลย แดงต่อดำต่อร่องดำต่อร่อง เอาแดงแดงเอามานาเลยมานาเลย สองลอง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  เฮ้ยเฮ้ยตะก้าตะก้าตะก้า สองอารองสองอารอง ไอ้ดำกวาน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 หัวตรงหัวตรงหัวตรง ดำต่อได้ดำรองดำต่อได้ดำรอง ดำต่อได้ดำรอง สุดเบอร์ดังกูเลยนะผู้บอลนะสุดเบอร์ดังกูเลยนะ ตัวดำพยายามจองอีกกวานนะจองอีกกวานไอ้พลักอีท่ออยู่นะ ทนดังกูดีดังกูได้ไหมดีดังกูว่ากูนี่ดีดังกูได้ไหมตัวแดงก็ดีตัวดำก็ดีได้ไหม24 นาทีบ้างครับ24 นาทีบ้านดำต่อครับดำต่อ นินสุดหลักยอดกระตันยูมาริโอครับนะครับเป็นตัวต่อได้ไหมนะ ดำต่อได้ต้องจะลองครับดำต่อได้ต้องจะลอง ชอนมาแดงชอนมาแดงชอนมา ไอ้ดำนี่จนจะล่าเลยมีจนกินแรงเบื่อนะนี่ไอ้ดำนี่ แดงกี้ลาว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  แดงกี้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  ไอ้ แดงกุมช่วยเฮ้ยเฮ้ยต่อยลาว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  ต่อยลาวไม่รู้ต่อยตั้ง เลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกเลิกไม่เลิกต้องต่อดำต่อต้องดำต่อต้อง เลิกไม่เลิกไอ้ดำจะยกอยู่เลยดำจะยกอยู่เลย เออจนรวยแล้วจนรวยแล้ว ดำต่อร่องดำต่อร่องดำต่อร่องแดงไล่ตั้งแดงไล่ตั้ง ดำไล่ตั้งเอ้ยแดงไล่ตั้งแดงไล่ตั้ง ดำต่อร่องเพิ่มมาร่องดำต่อร่องเพิ่มมาร่อง เออไล่ตั้งอย่างไรนี่ไล่ตั้งอย่างไรบิ๊ก แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว25 ดีครับ25 ดีครับดำได้มาเดียว เกียร์กล้วยแดงเกียร์กล้วยแดงนินสุดหลักยอกกันอยู่มาริโอครับตัวนินมุมดำนะได้มาเดียวกับแป้งกับแป้ง25 ดีครับ25 ดีครับดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวเกียร์กล้วยแดงครับเกียร์กล้วยแดง
แม่ยัดไป แม่หน้ามาเตะดาวอะไรกันเลยแม่ยัด
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะต่อหัวมาครับต่อหัวมาแดงต่อหัวมา ไม่ต่อแล้วไม่ต่อแล้ว26 นาทีครับ26 นาทีดำลอยชูมือครับดำลอยชูมือ ตัวแดงก็ตั้งสุดความสามารถกล้องมาเลยนะ
โดนละไม้นุ้ยนี่
ไอ้แดงเนี่ยเดี๋ยวไปก้าวไปเลยไอ้ก้าวไป
26 26ดำรอยชูมือครับดำรอยชูมือครับดำรอยชูมือครับเกียร์กว่าแดงครับเกียร์กว่าแดง
ไอ้แดงก้าวไปไอ้แดง ไอ้แดงตั้งมาเต็มไปไอ้แดงไปลูกก้าวไปตอนนู้นไอ้แดงนู่นไอ้แดงนู่น ไอ้แดงก้าวไปเลยไป ไอ้แดงไอ้เหลืองมันนี่บอยมันอยากหัวนี่ แกป่าหม้อเอง
เอากำตัวแดงตีเลียนนะกำตัวแดงตีเลียนนะ
แม่จะเตะ
ต่อหัวมาครับต่อหัวมาครับกำตัวแดงตีเลียนนะต่อหัวมาครับต่อหัวมาครับ ไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้วนะไม่ต่อแล้วนะ ดำ รอชูมือไปเลยครับ
ใจที่มันใจ
ดำชนะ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  นินสุดหลักยอกกระดันยูมาริโอครับเป็นควายชนะครับชาวล่าหยิบชนะดีครับหยิบชนะดีนี่นะสุดหลักยอกกระดันยูมาริโอของโกยาวไอ้โกของกาหอมครับใช่ว่าล่า27 นาทีเป็นฝ่ายชนะครับดำครับดำชนะหยิบชนะดีครับหยิบชนะดี